วิธีการเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ ตัวนี้แผงเก่าจะเป็นแผงอลูมิเนียม นะครับ ตัวนี้ใช้แผงทองแดง ขนาด BTU เท่ากันมาเปลี่ยน นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ ขั้นตอนนะครับการอัดไนโตรเจนเพื่อเช็คตรวจหารอยรั่วนะครับ อย่างแรกก็คือให้ปิดวาล์ว discharge ไว้นะครับ ปิดวาล์ว discharge ไว้ 2 อุด ท่อ suction ตรงนี้ผมใช้วิธีการเชื่อมปิดนะครับ เปิดวาล์ว suction ให้สุด 3 เปิดวาล์ว suction สุด จากนั้นขั้นตอนที่ 4 เราก็สามารถอัดไนโตรเจนเข้าไปได้เลยนะครับ อุด discharge อุดปลั๊ก suction เปิดวาล์ว suction อัดไนโตรนะครับ จากนั้นทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วมาดูว่าแรงดันจะลดไหม ถ้าลดก็แสดงว่ารั่ว ต้อง ตรวจเช็คซ่อมนะครับ ถ้าแรงดันยังเท่าเดิมอยู่ หมายถึงไม่มีการรั่วซึมนะครับ โอเค